นี่ยายดวง Channel มาอีกแล้วเด้อจ้าหวัดดีเด้อจ้า มื้อนี้ยายดวงกะสิมายำปลากระป๋องจ้ายำปลากระป๋องกะมีเครื่องปรุงกะมีอัน บักนาว ตะไคร้หอม หอมแดงซอยพริกสดจ้า มายำปลากระป๋องกินแลงกันเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง ชูอุ้ยเปิดได้บ่ โอ้ย เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม จะมายำปลากระป๋องสู่พี่น้องกินเด้อจ้า มาเด้อมากินนำข่อย พี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปาย มากินยำปลากระป๋องนำข่อยเด้อ ชึบจ้า ปลากระป๋องลง บัดนี้เราก็ บีบบักนาวใส่เนาะจ้ะ บีบมะนาวใส่ ผู้ใดมักเปรี้ยวหลายเปรี้ยวน้อยก็ตามใจชอบจ้า อันนี้ยายดวงปลากระป๋องสองป๋องใส่หน่วยหนึ่งจ้ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูก จ้าโอเค หอมที่เราหั่นมานี่ก็ ตะไคร้หอม หอมแดงซอยพริกสดจ้าเอาลงปึ๊บไปเลย ปึ๊บ เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาประมาณ2ช้อน <laughs> ปลาประมาณ2ช้อน ผงชูรสนิดหน่อย ใส่หลายไผมักแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะ ผงชูรสนิดหน่อย ก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆอยู่บัดนี้ ตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อมากินข้าวแลงนำยายดวงเด้อ ตาแซ่บตาแซ่บ มามามาพี่น้องมา เนี่ยเสร็จแล้วจ้า อาหารง่ายๆแต่อร่อย เสร็จแล้ว เอามากินกันเนาะจ้าเนาะข้าวแลงยายดวง ยายดวง Channel กินกับข้าวสวยจ้าข้าวสวยร้อนๆมีผัก ผักตามรั้วตามสวนนี่แหละจ้า มีผักกระถิน ผักแตง ผักแตง อุ้ยน้องมึงดูเก็บผักติ้วมาให้กิน <laughs> ผักติ้วมาให้กินกับปลากระป๋องจ้ะ เอา มาชิมกันเลย มาชิมกันเลย ง่ายง่าย ยำปลากระป๋อง เฮ็ดง่ายหลายพี่น้อง กินง่ายๆจั่งซี้แหละ ผักกระถินอยู่หัวบัด
ยายดวงกินข้าวกับยำปลากระป๋องนะคะ อย่างอร็ดอร่อยค่ะ
มื้อนี้กินยำปลากระป๋อง
อาหารหาง่าย แต่แซ่บ
อาหารโลตัสจ้ะ
แซ่บเวอร์
อาหารห้าง อาหารห้าง อาหารเซเว่น แซ่บ โดนๆ กินก็แซ่บเด้อพี่น้อง
ควร ถ้าอ่ำ
โดนๆ ก็แซ่บ ผักกระถิน ลองลงผักติ้วเนาะ น้องสาวเอาผักติ้วมาให้กิน ลองเนาะ กับผักติ้ว เอาก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ <laughs> ผักติ้วก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ ผักติ้วก็ได้อยู่พี่น้อง ก็แซ่บอยู่ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้มัก ผักหยังก็แล้วแต่ผู้มัก สูตรนี้ยายดวงใส่ตะไคร้ คันเด็กน้อยบางคนเขาก็บ่มักกินตะไคร้ บ่ใส่ก็ได้จ้ะ แต่ว่ายายดวงมัก มันก็ผักติ้วก็แซ่บ เข้าท่าอยู่เด้ล่ะ หิวข้าวบ่นำมื้อนี้
กระถิน
ก็ต้องแซ่บแซ่บ
กระถินริมรั้วค่ะ
แสดงว่ายายดวงหิวข้าวแฮง
ผักติ้วก็ริมรั้วจ้ะ เอามาปลูก
อยู่หัวบ้าน
ความโป่งดี
เดี๋ยวนี้กำลังงามเพราะว่าหน้าฝน
ช่องยายดวง Channel ด้วยจ้ะ
มันเขาเตรียมให้
ผลไม้มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะ กินปลากระป๋องแต่ผลไม้แอปเปิ้ล เบิ่งทาซุย
ส่งหิวแฮงมื้อนี้พี่น้อง
ม้วนผักเข้าปาก
ส่งหิวคัก
อ้ำ
<laughs> ถืกบักพริกบาด ถืกบักพริกเผ็ดหลายบาด โอ้ย เผ็ด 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 แซ่บหลาย
เผ็ดแต่แซ่บค่ะ
โอ้ย เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง เผ็ดหลาย เผ็ดหลายจ้า ขอให้กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้า ขอบคุณที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ